สุดยอดเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองสุรินทร์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยฮะซึ่งเวลาท่านอยู่บางทีก็มีงูมาอยู่ท่านครับครับลมันเคยพ่นพิษใส่ตาท่านด้วยเอาน้ำมาล้างตาท่านไม่เป็นไรจากนั้นท่านก็ตาใสมาต่อชีวิตเลยครับรถตกจากถนนใช่ครับลุงท่องว่าณเมตรีก็ไม่เป็นไรเรือเรือประมาณวาหนึ่งจะชนต้นไม้ทุกคนขึ้นกากมาคู่หมดนะครับพอถึงทางที่เราขึ้นไปกากปุ๊บท่านจับหัวท่านบอกเออมาสักที ยากมาสุรินสุรินอย่างอื่นตอนแรกไม่มีอะไรเลยเพราะฉันรักษาสัญญากับหลวงปู่หงค <S S 1> ่ะหมว่าหลวงปู่เดี๋ยวจะกลับมาไหว้หลวงปู่นะแล้วตลอดระยะเวลาหลวงปู่หงก็ให้เนี้ยฉันไว้ไอ้วก็เนี้ยติดต,ตาซึ่งหลวงปู่ก็สอนมาว่าเนี่ยอยากได้แล้วก็เขย่านนะนะแล้วก็ให้ท่องกับว่าะเมติ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาเทเพชรครับหรือสุสานทุ่งมนสุสานทุ่งมนจริงๆเนี่ยก็คือเป็นสุสานเนี่ยเป็นป่าช้าเนี่ยแหละเป็นของสุดยอดเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองสุรินทร์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยฮะหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยหรือพระครูปราสาทพ,พรหมคุณแห่งสุสานทุ่งมนวัดเพชรบุรียอดเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาบาร,รมีแห่งแดนอีสาน ท่านเป็นพระเทระที่มีอายุพรรษาสูงที่สุดรูปหนึ่งของแดนอีสานใต้บวชมาตั้งแต่อายุ20ปีไม่เคยศึกท่านออกธุดงตั้งแต่ท่านบวชได้3พรรษาถือธุดงขวัดอยู่ป่าช้าเป็นนิดท่านศึกษากับครูบาอาจารย์มากมายในประเทศกัมพูชานานถึง39ปีรวมครูบาอาจารย์กว่า160ท่านท่านได้ศึกษาพระกรรมฐานและสำเร็จวิชาสายเวทวิทยาคมวิชาอาถรรพเจมุมเมืองต่างๆ หลวงปู่หงเป็นคนพื้นเพบ้านทุ่งมนตรงนี้ห่างจากปราสาทเพชรไปประมาณสัก200เมตรซึ่งเป็นหมู่บ้านใกล้ใกลกับปราสาทเพชรตรงนี้แหละวัดในพื้นที่ตำบลทุ่งมนตำบลสมุทเนี่ยเป็นชุมชนที่เก่าแก่มากใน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 อดีตนี่กล่าวถึงว่ามันเป็นพื้นที่สนามรบแล้วก็ฝึกช้างฝึกมา้าเพื่อคัดเลือกกองช้างกองมา้า ที่ที่นี่เนาะพระสาตวเพชรแห่งนี้หลวงปู่ความตั้งใจเดิมซื้อที่ดินตรงนี้เพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้พระสงฆ์มาปฏิบัติธรรมหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น,เป,นเป็นปราสาทเพชรเอาแนวคิดแบบแบบโขมคือปราสาทโขมที่มีน้ำล้อมรอบแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะเก็บอัฐบริขารหรือเก็บร่างหลวงปู่ สารีระหลวงปู่ไว้ที่นิดตรงนี้เพื่อเป็นศูนย์รวมใจของชุมชนของคนในในประเทศลูกหลานหรือลูกศิษย์ลูกศิษย์ทั้งประเทศนอกประเทศนะ